วันนี้เวลา 10:06 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลซึ่งทรงเป็นประธานมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาเสด็จไปยังโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดนครศรีธรรมราชตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นโรงเรียนในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จไปยังหอประชุมประดู่แดงในการประทานเข็มที่ระลึกแก่ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ 30 ปี 20 ปี และ 10 ปีจำนวน 15 คน ประทานเกียรติบัตรแก่ข้าราชการครูผู้ทุ่มเทเสียสละจำนวน 46 คนประทานเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดีฝีมือเก่งกีฬาเยี่ยมและมารยาทยอดจำนวน 32 คน และประทานทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่มีผลการเรียนดีจำนวน 1 คน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานทางวิชาการของนักเรียนที่สร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียนและประเทศในการแข่งขันระดับชาติและนานาชาติ ต่อจากนั้นเสด็จไปทอดพระเนตรการแสดงการขับร้องประกอบดนตรีของวงออเคสตราจากนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และทอดพระเนตรการเรียนการสอนของนักเรียนโปรแกรมห้องเรียนภาษาอังกฤษ โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดแบบสหศึกษาเปิดสอนตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 โรงเรียนมุ่งพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้มีองค์ความรู้ที่เทียบเท่าระดับสากลเน้นทักษะความรู้ความสามารถทางด้านภาษาต่างประเทศเพื่อการเข้าถึงการศึกษาที่มีประสิทธิภาพในระดับภูมิภาคอันเป็นการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมราโชบายทางด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการส่งเสริมด้านการศึกษาแก่เยาวชนรวมทั้งการสนับสนุนการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของภาคใต้ให้ดำรงคงอยู่ ปัจจุบันมีนักเรียน 2,872 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 273 คน มีนายณัฐวุฒิ รัตนอรุณเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน